อ่ะ ก็ขอสวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้คุณครู จะมาสอนพวกเราในเรื่องการออกแบบและการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายในหน่วยที่สองนะครับสำหรับหนังสือเรียนของเราให้เปิด หนังสือไปที่หน้า สิบเจ็ดนะครับอ่า หน่วยที่สองหน้าสิบหก แล้วก็เนื้อหาหน้าสิบเจ็ด เรื่องการออกแบบและการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย อ่าในหน่วยนี้ ก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าเรื่องหลักๆนะครับเดี๋ยวคุณครูจะขอ อ่ะพูดบรรยายโดยสังเกต หนึ่ง อ่าตรงนี้การออกแบบโดยใช้ Storyboard อ่าเรื่องแรกเลยในหน่วยที่สองก็คือ การออกแบบโดยใช้ Storyboard อ่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้กัน อ่าสองการออกแบบโดย อัลกอริทึมอ่านักเรียน อัลกอริทึมตัวนี้นักเรียนจำได้ไหม ที่คุณครู ให้พวกเรา ที่คุณครูให้พวกเรา อ่า แก้ปัญหารหัสลำลองหรือรหัสเทียมแล้วก็พังนี่แหละ มันจะใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ อ่า สามโปรแกรมภาษาโลโก้ โปรแกรมภาษาโลโก้ก็คือ มันจะเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่จะนำมาให้พวกเราเขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วก็ห้า โปรแกรม Scratch อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม สำเร็จรูปที่อยู่ในรูปของบล็อกคำสั่งอ่ะสมมติเราอยากให้แมวแมวตัวนี้เนี่ย มันเดินไปข้างหน้าหนึ่งเก้าเอาแล้วต้องใช้คำสั่งไหนหรือให้มัน เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาแบบนี้อ่าต้องใช้คำสั่งไหนประมาณนี้เห็นไหมครับแล้วก็นี่เห็นไหม นี่ก็จะเป็นหน้าตา หน้าต่างของโปรแกรม Scratch เป็น ชุดของบล็อกคำสั่งนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Scratch นั่นเอง ในวันนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่องอ่า เรื่องแรกเลย ให้เราเปิดหนังสือเรียน ไปที่หน้าสิบเจ็ดนะครับหน้าสิบเจ็ด ฝากนักเรียนไปดูตรงนี้ การออกแบบโดยใช้ Storyboard ตรงนี้เห็นไหมครับในหนังสือของเรา หัวข้อด้านบน การออกแบบโดยใช้ Storyboard เราไปดูความหมายของคำว่า Storyboard ตรงนี้ Storyboard หมายถึงกรอบภาพอ่ากรอบภาพ ที่แสดงให้เห็นลำดับขั้นตอนตามเนื้อเรื่องที่ต้องการเช่น ภาพยนตร์ ละคร โฆษณา สารคดี การ์ตูน อ่ะไอไอตัวอย่างที่เขายกมานี้ ก็จะมี storyboard เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือจะดำเนินอ่าเริ่มแรกอย่างเช่นละครใช่ไหมครับ หรือภาพยนตร์ อ่าขั้นแรกเป็นยังไงเริ่มต้นเป็นยังไงอ่าฉากต่อไปจะเป็นยังไงแบบนี้เขาจะมี storyboard อ่าเป็นเรื่องเรื่อง ลำดับการดำเนิน เนื้อเรื่องนั่นเองนี่แหละเขาเรียกว่า storyboard หรือ อ่า โฆษณาหรือเกมก็มี storyboard เหมือนกันด่านนี้เมื่อเราผ่านด่านนี้ไปแล้วด่านต่อไปจะเป็นอะไรอ่ะผจญไปในแต่ละด่านแบบนี้ก็จะเป็น storyboard เหมือนกัน แล้วก็ ใน storyboard ก็จะมีข้อความมีรูปภาพแล้วก็มีเสียง ประกอบกันเข้านี่เห็นไหมครับ อ่า ต่อไปเราก็ไปดู ขั้นตอนในการเขียน storyboard ขั้นตอนในการเขียน storyboard ให้นักเรียน ไปดู อ่านดูหนังสือประกอบไปด้วยในหน้าที่สิบเจ็ด ขั้นที่หนึ่ง อ่าดูนะขั้นที่หนึ่งทำอะไร หนึ่งวางโครงเรื่องวางโครงเรื่องคืออะไรก็คือไอ้พวกเนื้อเรื่องย่อๆตัวละครและรูปลักษณ์ของตัวละคร ก็จะมีฉากสิ่งที่ต้องการสื่อเป็นต้นก็จะประมาณนี้ อ่า อย่างเช่นตัวละครเราอยากให้ตัวละครของเรามีลักษณะหน้าตายังไงรูปลักษณ์อ่าอย่างเช่นถ้าเป็น อ่าตัวละครตัวละครเป็นพระเอกอย่างนี้ต้องหน้าตาดีไหมนางเอกต้องหน้าตาดีไหม ตัวร้ายต้องเป็นยังไงขี้เหร่ไหมอะไรประมาณนี้สิ่งที่เราต้องการสื่อออกมานั่นเอง สอง ลำดับเหตุการณ์ตามลำดับก็คือเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์โดยที่แต่ละเหตุการณ์นั้นจะต้องเป็นเหตุเป็นผลกัน อ่ากำหนดปมให้ผู้อ่านหรือผู้ชมสงสัย หรืออาจจะกำหนดจุดสุดยอดของเรื่อง หรือจุดที่เฉลยคำตอบในเรื่องเป็นต้นอันนี้ ก็จะเกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังนั่นเอง อ่าโอเคต่อไปขั้นที่สาม ขั้นที่สาม ตรงนี้ ดูหนังสือประกอบไปด้วยก็ได้นะครับ กำหนดหน้าไม่ควรจะน้อยหรือมากเกินไป หน้าก็คือแต่ละฉากฉากของเรานะไม่ควรจะมีน้อย และไม่ควรจะมีมากเกินไปควรจะมีพอดีนั่นเองเหมือนตัวอย่างการ์ตูนนี่ อ่าเห็นไหมนิทานชาวนากับงูเห่าไหมนี่ อ่า แล้วก็ขั้นที่สี่ลำดับการเขียน storyboard ในขั้นที่สี่แต่งบทโดยที่บทจะได้แก่ บทพูดและบทความอ่านักเรียนเห็นไหม นี่เห็นไหมกรอบเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับฉากที่หนึ่งจากทั้งหมดมีทั้งหมดห้าฉากใช่ไหม ตัวอย่างของเราก็จะอยู่ในหนังสือในหน้าที่ สิบแปดนะครับฉากที่หนึ่ง ชื่อเรื่องผมชื่อไมโลอ่าอันนี้จะเป็น storyboard ของเด็กชายไมโลเขามาแนะนำตนเอง โดยที่ฉากที่หนึ่งจากทั้งหมดห้าฉาก ไมโลนี้เขาจะทำทั้งหมดห้าฉากก็คือห้ากรอบนี้ ฉากที่หนึ่ง เขาจะให้อ่านายไมโลก็จะใส่ภาพตนเองแล้วก็มีข้อความ เขียนว่าสวัสดีครับอ่า แล้วก็จะมีเวลาเห็นไหมครับเวลา เริ่มจากวินาทีที่หนึ่งถึงวินาทีที่ห้าก็คือนายไมโลเนี่ยเขาจะกำหนดให้ตนเองนี่พูดในฉากนี้ห้าวิสวัสดีครับ แค่นี้ห้าวิก็เสร็จไปแล้วหนึ่ง storyboard เนี่ย แล้วก็จะมีเสียงประกอบด้วยก็คือเสียงกลองชุดอ่าเขาก็จะใส่เสียง sound อาจจะเป็นเสียงนกเสียงอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะ อ่าออกแบบ แล้วก็ รูปภาพนี่เห็นไหมรูปภาพก็จะมีรูปไมโลก็คือตรงนี้แล้วก็รูปจักรยานก็คือตรงนี้ โดยที่หมายเหตุเขาบอกว่าเสียงกลองดังขึ้นตามด้วยข้อความรูปและเสียงของบรรยายอันนี้เขาก็จะอธิบายในฉากแรก ก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเราไปดู ข้อดี ของ storyboard ในหนังสือหน้าที่สิบแปด ข้อดี อ่าข้อดีมีมากมายใช่ไหมเขาบอกว่าข้อดีมีมากมายค่ะ เราก็ไปดูมีอะไรบ้าง ข้อดีนะครับโอเค ข้อดีใช่ไหมครับก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าข้อหนึ่ง ช่วยให้เนื้อเรื่องเป็นไปตามที่กำหนดอ่าเนื้อเรื่องของเราจะเป็นไปตาม storyboard นักเรียนก็ดูหน้าสิบแปด สิบเก้าแล้วก็หน้าที่ยี่สิบประกอบไปด้วย อ่าสองช่วยให้เข้าใจเนื้อเรื่องง่ายแล้วก็รวดเร็วอ่าเราจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องที่ง่ายแล้วก็รวดเร็ว อ่ะสามตรงนี้ ช่วยกำหนดบทพูดหรือบรรยายให้พอดีและพอเหมาะ เหมาะสมอ่าก็คือ บทพูดไม่กระชับเกินไปหรือไม่ยาวเกินไปให้มันพอดีพองาม แล้วก็สี่ช่วยให้เรื่องจบตามเวลาที่กำหนดอ่าเห็นไหมเรากำหนดเวลาสมมติกำหนด นิทานของเราภายในสิบนาทีอ่ามันก็จะ จบในสิบนาที ไม่กินเวลาเกินไปไม่สั้นไม่ยาวเกินไปและขั้นสุดท้ายช่วยให้เตรียมการและวางแผนทำงานได้ในขั้นนี้ก็จะช่วยให้เรา ทำงานได้อย่าง อ่าประสบความสำเร็จไม่ผิดพลาดนั่นเอง ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการเขียน Storyboard นำเสนอตนเองของเด็กชายไมโลเห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่าเด็กชายไมโลนี้เขาจะเขียนมีมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ กี่ฉากครับอ่าไมโลเขาแนะนำตนเองทั้งหมดห้าฉากให้เราดูหน้าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประกอบนะครับ ไมโลเขาบอกว่าสวัสดีครับเห็นไหมครับบทพูดไมโลเขาบอกว่าฉากที่หนึ่งไมโลจะ ไมโลจะใช้เวลาทั้งหมดห้าวิโดยเขาจะพูดแค่ประโยคเดียวก็คือ บทพูดตรงนี้เห็นไหมนักเรียนเห็นไหม บทพูดเขาจะ พูดคำว่าสวัสดีครับก็จบโดยที่ ระหว่างที่เขาพูดนะจะมีเสียงกองชุดเขาจะใช้เสียงประกอบเป็นเสียงกองชุด ทีนี้ ก็จะ บอกเขาก็จะบอกว่ารูปภาพ มีอะไรบ้างอ่ะมีจักรยานแล้วก็มีรูปหน้าของ ไมโลแล้วก็หมายเหตุเขาบอกว่า ตรงนี้เขาบอกว่าเสียงกลองดังขึ้นตามด้วยข้อความรูปและเสียงบรรยายอ่าตรงนี้ หมายเหตุนี้สำคัญเลยก็คือ เมื่อเด็กชายไมโลในฉากที่หนึ่งเขาพูดว่าสวัสดีครับจบเอ้ยยังไม่จบ เขาพูดว่าสวัสดีครับแล้วเสียงกลองก็จะดังขึ้นตามแล้วก็รูปจักรยานแล้วก็ หน้าเขาก็จะโผล่ขึ้นมาอ่าอันนี้ก็คือในฉากที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ ส่วน ส่วนฉากที่สอง ไมโลบอกว่าเขาจะใช้เวลาหกวินาที อ่าโดยที่เมื่อกี้ฉากที่หนึ่งใช้เวลาไปแล้ว หนึ่งถึงห้าวิทีนี้เขาก็เริ่มที่ วินาทีที่หกนั่นเองโดยที่เขาจะใช้นาทีที่วินาทีที่หกถึงสิบเอ็ด อ่าไมโลก็จะบอกว่า ผมชื่อปฏิพัฒน์วงลีชื่อเล่นไมโลอ่านี่แหละในในหกวินี่ จากที่สองเขาจะใช้ข้อความข้อความนี้บรรยายก็คือ ผมชื่อปฏิพัฒน์วงลีชื่อเล่นไมโลก็จะได้เวลาหกวิพอดีโดย ฉากนี้ระหว่างที่เขาพูดเนี่ย จะมีเสียงกระดิ่งดังต่อเนื่องก็คือ ระหว่างที่ ผมชื่อปฏิพัฒน์วงลีชื่อเล่นไมโลพูดเนี่ยก็จะมีเสียง ดิ้ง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 เสียงกระดิ่งไง โดยรูปไมโลรูปที่สองก็จะโผล่ขึ้นอ่านี่เห็นไหมหมายเหตุก็คือในฉากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองก็คือเสียงกระดิ่งดังขึ้นตามด้วยข้อความรูปและเสียงบรรยายอ่าเสียงกระดิ่งปึ๊บ ทีนี้ข้อความก็ผมชื่อนี่ตามนี้เลยผมชื่อ ปฏิพัฒน์วงลีชื่อเล่นไมโลอ่ะเสร็จแล้ว เขาใช้เวลาหกวิ ในฉากที่สองต่อไปเราไปดูฉากที่สามของไมโล ไมโล จะใช้เวลาทั้งสิ้นเจ็ดวินาที โดยเริ่มจากวินาทีที่สิบสองทำไมถึงเริ่มจากวินาทีที่สิบสองเพราะว่าตอนนี้ ฉากที่สองเขาใช้ไปแล้วถึงวินาทีที่สิบเอ็ดวินาทีที่สิบสองถึงสิบแปด โดยที่ บทพูดของเขาเขาจะบอกว่าเขาเกิดวันที่หนึ่งเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบอายุสิบเอ็ดปี อ่าแล้วก็จะมีเสียงทารกร้องเขาจะใช้เอฟเฟกต์หรือก็คือเสียงมีเสียงเด็กร้องขึ้นมาด้วย แล้วก็เขาจะใช้รูปสามรูปได้แก่รูปไมโลขนาดเล็ก สองรูปใช่ไหมครับแล้วก็รูปโรงพยาบาลโดยที่ อ่าฉากนี้ไมโลกำหนดว่าถ้ามีเสียงทารกดังขึ้น จะมีข้อความข้อความคือตรงนี้ ขึ้นมาแสดงขึ้นมาพร้อมกับรูปอ่าแล้วก็เสียงบรรยาย ก็แสดงว่าเมื่อรูป อ่าเสียงทารกดังขึ้นรูปก็จะ แสดงขึ้นมาพร้อมด้วยข้อความบรรยายนั่นเองอันนี้ก็คือ ฉากที่ สามต่อไปเราไปดูฉากที่สี่ ไมโลจะใช้เวลาห้าวิโดยเริ่มจากต่อจากฉากที่สี่ก็คือเริ่มจากวินาทีที่สิบเก้าถึงยี่สิบสาม นี่หน้าตา ให้นักเรียนจำไว้ว่าฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่จะแสดงใน หน้าจอของเรานั่นเอง เขาจะใช้ผมชอบกินพิซซ่าเห็นไหมก็จะแสดงตรงนี้ โดยที่เสียงดนตรีประกอบก็คือเสียงรับประทานอาหารก็จะมีเสียงรับประทานอาหารขึ้นมาแล้วก็มีรูปพิซซ่าโผล่ขึ้นมาโดยไมโลบอกว่า เสียงรับประทานอาหารดังขึ้นแสดงว่าเสียงรับประทานอาหารดังขึ้นทีนี้ก็จะมีข้อความผมชอบกินพิซซ่าโผล่ขึ้นมาแล้วก็รูป เห็นไหมครับ อ่าต่อไปฉากสุดท้ายของไมโล ไมโลก็จะใช้เวลาเจ็ดวิโดยเริ่มจากวินาทีที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ อ่าทีนี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มันต่อจากฉากที่สี่นั่นเองเพราะว่าฉากที่สี่ใช้ถึงวินาทีที่ยี่สิบสามดังนั้นฉากที่ห้าจึงเริ่มจากวินาทีที่ยี่สิบสี่นั่นเอง ฉากนี้นักเรียนดูตรงนี้ มันจะมีข้อความที่เขียนว่าขอบคุณครับแล้วก็รูปไมโลดังนั้น นี่เห็นไหมขอบคุณครับก็คือบทพูดบทบรรยายก็จะมาแสดงตรงนี้ เสียงปรบมือก็คือเป็นซาวที่เขาใส่เข้ามาเพิ่มแล้วก็รูปไมโลรูปที่ห้ารูปนี้ ดังนั้นฉากนี้ไมโลจะใช้ ข้อความเสียงปรบมือแล้วก็รูปภาพก็จะมีเสียงปรบมือดังขึ้นแปะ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 แล้วก็ตามด้วยข้อความข้อความ ตรงนี้แล้วก็ รูปและเสียงบรรยายก็จะประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็คือ ตัวอย่าง storyboard ของเด็กชายไมโลเป็นการเขียนแนะนำตนเอง อ่านะนักเรียนดูนะ เขียนแนะนำตนเอง โดยเขาใช้เวลาทั้งสิ้นเท่าไหร่ เราก็ไปดูฉากที่หนึ่งถึงฉากที่ห้าวินาทีที่หนึ่งถึงฉากที่ห้ามัน ใช้เวลาไปสามสิบวิแค่นั้นเองเขาพูดแนะนำตนเองก็ เขาอาจจะ ทำเป็นคลิปเป็นหนังสืออะไรออกมาก็ได้ ทีนี้ วันนี้เราจะเรียนถึงเรื่องการ เขียน storyboard แนะนำตนเองเดี๋ยวคุณครูจะ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับนักเรียนที่ฟังคุณครูไม่ทันถ้าคุณครูพูดเร็วไปขอให้นักเรียน ดูในหนังสือประกอบแล้วก็ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง สรุปนะครับใน วันนี้เราเรียนไปก็คือการ ออกแบบโดยใช้ storyboard ในเรื่องนี้โดย การออกแบบโดยใช้ storyboard นั้น ความหมายมันก็คือ กรอบหรือภาพที่แสดงให้เห็นลำดับขั้นตอนตามเนื้อเรื่องก็อย่างเช่นเมื่อกี้ไมโลเขากล่าวแนะนำตนเองใช่ไหมเขาจะใช้ทั้งหมดสามสิบวิเวลาสามสิบวิโดยใช้สัก ฉากทั้งหมดห้าฉากนั่นเองอ่าโดย ไปดู ขั้นตอนการเขียนเห็นไหมวางโครงเรื่อง ลำดับเหตุการณ์เขาก็ลำดับเหตุการณ์ที่ฉากที่หนึ่งไปจนถึงฉากที่ห้า โดยกำหนดหน้าห้าหน้าพอดีไหมไมโลกำหนดเมื่อกี้ อ่าก็จะพอดี โดยขั้นสุดท้ายก็จะแต่งบทได้แก่บทพูดและบทความนี่เห็นไหม เหมือนกรอบสี่เหลี่ยมของไมโล ข้อส่วนข้อดีของ storyboard ก็จะช่วยให้เนื้อเรื่องเป็นไปตามที่กำหนดเห็นไหม เมื่อกี้ไมโลพูดตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่ห้า เป็นไปอย่างที่กำหนดไหม ช่วยให้เข้าใจเนื้อเรื่องง่ายและรวดเร็วเห็นไหมในแต่ละฉากทำอะไรบ้างอ่าบทพูดเสียงประกอบเป็นยังไง อ่าขั้นที่สามช่วยกำหนดบทพูดหรือบรรยายให้พอดีและเหมาะสม อ่าเห็นไหมไม่ไม่สั้นหรือไม่ยาวเกินไปบทพูดก็คือพอดีและเหมาะสม สี่ช่วยให้เรื่องจบตามเวลาที่กำหนดเห็นไหมไมโลเขากำหนดไว้สามสิบวินาทีการแนะนำตนเองเขาก็จบภายในสามสิบวินาที แล้วก็ช่วยให้เตรียมการและวางแผนทำงานได้ในขั้นนี้ก็จะไม่มีอุปสรรค เข้ามา ต่อไปเราไปดูเห็นไหม อ่าฉากที่หนึ่งไมโลแนะนำตนเองใช่ไหมครับเขาใช้เวลาห้าวินี่เห็นไหมสวัสดีครับก็จะมีเสียงกองชุด อ่ากองชุดเป็นเป็นเสียง sound ใช่ไหมเอฟเฟกต์เสียงสวัสดีครับแล้วก็จะมีรูปจักรยานแล้วก็หน้าเขาโผล่ขึ้นมาแค่นี้ในฉากที่หนึ่ง เขาใช้เวลาห้าวิอ่านักเรียนนับไว้ห้าวิฉากที่สอง ก็จะเป็นวินาทีที่หก จนถึงสิบเอ็ดอ่า ไมโลก็จะพูดว่าผมชื่อปฏิพัฒน์วงลีชื่อเล่นไมโลแล้วก็จะมีเสียงกระดิ่งดังในฉากนี้ ฉากที่สามก็จะเริ่มวินาทีที่สิบสองใช้เวลาเจ็ดวิ เขาจะใช้ข้อความก็คือ เสียงเด็กก่อนนะเสียงเด็กร้องขึ้นมาเห็นไหมนี่ ลำดับก็คืออยู่ในหมายเหตุเสียงทารกดังขึ้นตามด้วยข้อความก็คือตรงนี้แล้วก็รูปและเสียงบรรยายก็จะตามมา เสียงเด็กร้อง แล้วก็เสียงทารกร้องหนึ่งตามด้วยข้อความสองแล้วก็รูปแล้วก็เสียงบรรยายโผล่ขึ้นมาแค่นี้ ส่วน ฉากต่อไปฉากที่สี่เขาบอกว่าเขาชอบกินพิซซ่า เขาจะใช้เวลาห้าวิโดยเริ่มนับเวลาจากฉากที่ผ่านมาวินาทีสิบเก้าถึงยี่สิบสาม เขาบอกว่าเสียงรับประทานอาหารดังขึ้นเสียงเคี้ยวอาหารรับประทานอาหารแล้วก็ตามด้วยข้อความ ข้อความก็คือตรงนี้ผมชอบกินพิซซ่าก็คือตรงนี้แล้วก็จะมีรูปและเสียงบรรยายขึ้นมาแล้วก็ฉากสุดท้าย ใช้เวลาเจ็ดวิก็คือวินาทีที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ก็คือ เสียงปรบมือดังขึ้นตามด้วยข้อความแล้วก็รูปและเสียงบรรยายขอบคุณครับแค่นี้เองเห็นไหม อันนี้ก็คือการเขียน storyboard เนื้อเรื่องอ่าไมโลอาจจะทำเป็นคลิปนำเสนอตนเองใช่ไหมครับอ่าโดยที่ไมโลเขาจะเขียน ในกระดาษก่อนอาจจะวาดตีกรอบแบบนี้แบบตัวอย่างของเรานี่เห็นไหม แล้วจากนั้นเขาก็จะเขียนว่าเออฉากนี้จะทำอะไร มีบทพูดหรือข้อความบรรยายอะไรจะมีเสียงไหมมีรูปภาพด้วยไหมทำเป็นฉากๆไปจนถึงฉากสุดท้าย โดยที่ต้อง เป็นไปตามที่เวลาที่เรากำหนดในตัวอย่างนี้เขากำหนดไว้สามสิบวินาที อ่าโอเคไหมครับสำหรับการ เขียนตัวอย่าง storyboard นำเสนอตนเอง อ่ะ สำหรับนักเรียนที่ ฟังไม่ทันถ้าครูพูดเร็วไปนักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือหน้าที่สิบเจ็ดถึงหน้าที่ยี่สิบอ่าหลังจากนั้น นักเรียนก็ทำความเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะให้เขียน storyboard แนะนำตนเอง เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำอะไร ทำจะให้ทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งอีกทีนะครับอ่า สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากที่ให้ความร่วมมือในการรับชมศึกษาคลิปนี้เป็นอย่างดี อ่า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ